Get ready.
4D Box
โยก็ได้บัดดีที่ท่านอีกครั้งนะครับอยู่กับผมเกมเกมเมอร์คนเดิมนั่นเองและวันนี้เราก็อยู่กับเกม Half Dead กันอีกแล้ว อยู่กับใครบ้างเอ่ย
ProGresS 89 ProGresS 89
Bankgarmo ครับ
โซล่าอาคิโตะไม่พูดอ่ะ
ชายชุดดำ
ละวิยาบิ อิยะชิชาเฮย
เมื่อกี้นี่เห็นแกเมื่อกี้นี่เห็นทำเสียงเด็กอยู่เลยเนียนเป็นชายชุดดำซะเลย
รอบนี้ฟรีปอผมเนี่ย โนทีม
โนทีมใครเอาใครชิงดีชิงเด่นเลย
โอ้ยรองเท้า ไปได้หนึ่งข้าง
นี่ก็ร้องไม่เลิก นี่เดียวร้องไม่เลิก
ท่านแบงค์ท่านแบงค์ท่านแบงค์เก
เพลงอะไรวะนั่นท่าน
จีมอนเนี่ยท่านฉันขอเธอได้ไหม
ฉันขอเธอได้ไหม
น่ะพี่เกดยังรู้จักเลย
เก็บ
อะไรพี่เกด
เพราะฉันยังมีรักอยู่ เรามีกันในตอนนี้ขอให้รู้
ท่านแบงค์มาท่านแบงค์เร็ว โอ้โหระเบิดรองเท้าผมเสียฟรีๆเลย
ใช่
แล้วท่านไประเบิดอะไรสงครามโลกตรงนู้นเลย
ตามนั้นท่าน ท่านครูจัดไป
โอ้ท่านหลอกให้ผมเสียรองเท้าโอ้โห
ยังอยู่เก็บดิอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกท่าน
ข้างนอก
หลอกโคตรหลอกคุณครู
เอ้า
ท่านจะมาหลอกลวงผมเดี๋ยวผมตบด้วยรองเท้า
แต่ในจอผมมันอยู่ข้างนอกจริงนะ
ตบด้วยรองเท้ามา
โคตรงงเลย
ตบด้วยหนังสัตว์
แถวนี้น่าจะไม่มีบ้างท่านเราไปนู่นเดี๋ยว ลุย 1 2 3 4
สุดยอดเลยท่านแบงค์นี่คนจริง
แน่นอนอยู่แล้ว
คนจริงยอดหญิงกระเทียมทอง
1 2 3 4
นิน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 โอลิมินมินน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 ิน
โอ้โห บัดซบเอ้ยเท้าหมดแล้ว
สวัสดีครับพี่เกต
หาเส้นทางที่ดีกว่านี้ดีกว่า
มาทำไมวะ
ทำไม
โอ้ยมากวะเนี่ย
เราไม่สนิทกันอย่ามา
อันเกเขาเนี่ยอะไรอยู่ตรงนั้น คนวิ่งกันเพียบเลยเว้ย โควิ่งไปเลยท่านอย่าไปกลัวดิ
เนี่ย
ผมให้ท่านเคยเห็นพระเอกเดอะแฟตเปล่าดูนะ
หืม
นี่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 ว้าย
นี่ฮะนี่
นั่น
ว้ายว้ายได้มันประเทืองว้ายได้โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยวิ่งชนเต็มหน้าเลยท่านเอ้ย
โอ้โหนี่มันโคตรแลมโบ้
โอ้โห
ตายแล้ว
ท่านวิ่งชนหน้ามาเต็มๆเลยเมื่อกี้
ระเบิด
โคตรอา โอ้มีรองเท้าด้วยเสร็จเลย
ใช่ รองเท้าผม
คนอื่นเขาอยู่ไหนกันวะ
ความจริงไม่ใช่รองเท้าผมหรอกมันวิ่งชนมาแชมป์
โอ้โหอะไรมันจะเยอะแยะมากมายก่ายกองขนาดนี้
เท้าไฟตัวระเบิดนั้น 1 2 3โอเคมีด
เฮ้ยเหลือแค่ 2 นาทีนะเนี่ยหาห้องที่เจอไม่งั้นตายกันหมด
โอ้ย
นี่
ใช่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 
แต่ว่ามีคนตายก่อนไงเขารีบเขารีบเขารีบ
ตายไปแล้วโอ้โหเวรกรรม
อ๋อนี่ผมตายก่อนนี่ผมผิดแล้วเนี่ยฝากให้เธอเลี้ยงดู
ไปอยู่กับคุณเธอแล้วกัน
ไปอยู่กับเธอแล้วกัน
เออ โอ้
อยู่กับแซมแบงก์ก็คงเป็นเกย์ไม่ได้นะ
อ้าว กลายเป็นอะไรท่าน
อยากจะ บอกให้ท่านแบงค์ให้ได้รู้ เอาฝากให้ท่านแบงค์เลี้ยงดู
ทำไมกัน
ไปเกย์กัน้
เย
นี่เสียงใคร
เจอแล้วเหรอพี่เกเจอแล้วเหรอ
ได้รองเท้า
อ๋อ
อยู่กับเธอแน่นอน
ดูกับท่านแบงก์ก็
และก็คงไม่ต้องการ
อ่ะ
เอาอะไรไงเอาอะไรไงชีวิตจะหาไม่โอ้โห
เจอทุกท่านแล้ว
เอื้อ
ท่านเก้อยู่ท่านโซล่าเหรอ
ไม่รู้อะ
เอ้า
เพิ่งจะรู้
คิดอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
เพิ่งจะรู้
ท่านโซล่าตายเนี่ยท่านโซล่ามีรองเท้าเหรอวะ
เพิ่งจะ เออมี
อ้าวเฮ้ย เอ้ย มันมีได้ยัง
เอ้ย
เมื่อกี้ท่านแบงค์ท่านทำอะไรสะดุดมดเหรอ
ไงวะ ไม่รู้ อยู่ให้ก็ตายเฉย
เมื่อกี้พี่เกท่านแบงค์
ท่านแบงค์เกิดอะไรขึ้นครับ
เดินไปหาใบพัดสะดุดขี้ฝุ่นเตะตัวเองล้มลงไปคาใบพัดตาย
โคตรงง เป็นไปได้ยังไงวะ
โคตรโหด
เพื่อ
ผมเปิดกับดักผมเปิดกับดักไว้ก่อนนะ
เอาหัวไปจิ้มใบพัดเลยอ่ะเออ
<laughs> เละเลย
ทีแรกผมเปิดกับดักเอาไว้ก่อนแล้วพยายามจะวิ่งหนีมาเ
เพื่อ
โอ้โห
จอคุณกระดูกดักหน้าแล้วคุณกระดูกมีพิษด้วยผมเลยตายเพราะคุณกระดูก
นึกว่าท่านโซล่าผ่านห้องนั้นไปแล้วบัดซบมาก
ผมนี่เดินชนแบบเดอะแฟตเลยเมื่อกี้แชมป์แลมโบ้ปังเอื้อ
แล้วใครรอดอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เหลือ
ก็ท่าน
ไม่มี
แล้วครับ
ไงคน
เลยเหลือ
มีท่านเดียว
เดียวนี่แหละ
แต่พี่เกียร์คนเดียว
เอาละ
12 วิท่าน10 วิ
<laughs>
10 วิ 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ตายแน่ เอ
แอะ
เอื้อ
เอื้อ
ไม่มีใครชนะครับผม
โดนน้ำกรดฆ่าด้วยนะ
ปีศาจอีกทีได้ไหม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้
โอ้โห
ได้
ได้
ได้ได้
เพชรชาลา ดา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 
นั่นมัน ชาแมวกินชาแมว
กอไก่
ไง
อ้าวมีเราต่อได้เมื่อไหร่
เออ
ไวกันจริงอะไรจริง ท่านสองอันเลยอ่ะท่านก็โหดไปนะบางที เฮ้ย ตกใจนึกว่าสีเขียวเอ้ยช่วยด้วยหน่อย เห็นสีเขียวนึกว่ามันจะใช่มันตบ
ติงถังโช ปีเกต
ป้า
ระวังโดนเลื่อยนะปี
บัดซบเอ๊
ตายแล้วเหรอ
โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่ตาย
แต่บัดซบมาก
ครูลาก่อน
ผายละ
คุณครูลาก่อน
โอเอมองทางนู้นก็เจอบีมองทางนี้ก็เจอสิในกันที่เรียกว่ารัก
ในกันที่เรียกว่าฮัก
น้ำเมื่อตาย
โอเครอแล้ว
คุณครูตายแล้วทุกคน
ตายเหรอ ตายเพราะอะไรวะ
ตามส
ตายเพราะโดนน้ำเมือก
ได้
น้ำเมือกขาวๆนั่นแหละ
1 2 3เสียบปั๊บปื๊ด อ้าวทุกคนนี่ตามดีเตรียมรอต่อเลยเนี่ยเตรียมรอต่อเลยเนี่ย
สุดยอดมาก
รออะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันวะ
ท่านแบงค์ไปเลย
อ้าว
รอต่อคิว
ต่อ
นี่ดูทุกคนยืนข้างหลังท่านแบงค์เลย
4 5 6มันมีกับดักช่างมันไปต้นแล้ว
ทุกคนรักท่านแบงค์อะ
กับดักไปอยู่ตรงไหนวะ กับดักอยู่ไหนวะ ไม่ปลอดภัยเนี่ยไม่ปลอดภัยเนี่ย
ไม่เดินตรงกลาง
นั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้โหนั่นไงมาแล้วท่านเปิดรีบเปิดเลยเปิดเลยมาแล้วมาแล้วมา
โอ้ย
โอ้ยท่านรีบเปิดไปห้องอื่นท่านวางโดนโยนเร็ว
โยนอะไรอ่ะวิ่งเลย
โอเคดีมากท่าน
ไปมาเลยฮะ
เรื่อย
น้ำมันเดือด ปีเรื่อย
ไปเรื่อย
ไปเกต
อ๋อ
เปิดเร็วท่าน
ดูพี่เกตทำอะไรพี่เกต
โอ้ย
โอ้ยโหพี่เกตเกือบโดน
อะไรอ่ะ
เดินจงกรม
อะไรวะเนี่ย
เกตสู้
โอ้ย
เกตสู้ตาย
โอ้โหเกือบโดน
เฮ้ย มีคนอยู่ว่าจะปลอดภัยที่ไหนได้ ข้างในแม่งตายไปเนี่ย
วัน
สมหน้า
ปี
วันเดือนปี
มีกับดักอยู่เว้ย
เตือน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 
โอ้อะไรอ่ะ
ร้อน
นั่นไงมาอีกอันหนึ่งแล้ว
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย เปลี่ยนทางดีกว่ามันไส้
ไปเลยไปเลยท่านแบงค์ท่านแบงค์
ไฟรอบด้านเลยเว้ย
โอ้
อะไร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 
ไฟท่านไฟ
มันเกตให้มันยากแค่ไหนครับ
เนี่ย
สุดๆเลยเหรอ
แล้วมัน
ท่านคิดว่าเราจะผ่านกันได้เหรอ
แล้วมันกี่ห้องครับ
สูงสุด
นาทีน้อยมาก
เอ๊ะ
โอ้จะเจอไหมเนี่ย
สูงสุดค่ะสูงสุดอ๋อปลอดภัยโอเค
เข้าไปในนั้น
วู้ผีพาผามี
ผามีเปิดท่าน
ผามี
ระวังเจอชะนีผีผุก ชะนีผีผุก
เหลือนาทีท่านโอ้ยนะ ตายเพราะเวลาดีแล้ว
ว้าย
ผีมาแยะขยันมาเหลือเกิน ฮึบ โอ้โหหายไปเลย รองเท้าผม
มิโซสระโอ
เหลือแค่1 นาทีไม่งั้นตายกันหมดในห้อง
ลุย ไม่สนละวิ่งแล้ว ว่าโถเอ้ย ฮึบเอ้าอะไรหลุดมาอะไรหลุดมาอ๋อไฟ โอ้โหตรงนี้มีลาวา เว้ยอยู่ในฟ้า ฮึบ อะไรหล่นเมื่อกี้เสียงอะไร
ระเบิดโอ้ย
อยู่ไปแล้ว
โอ้โหระเบิด ถอยกลับ
ยอด
ตายโดนก็แค่ตายไปกลัวอะไร
อ๋อไม่ใช่ระเบิดนี่มัน
เปิดทางแล้ว โดนก็แค่ตายไปสนใจอะไรมากอ้าวเจอแล้วเย้
โอ้อยู่ตรงไหนวะเราต้องรีบตามไปเราจะได้ชนะ
อยู่ตรงนี้ท่าน
เร็ว
ไม่น่าจะทันนะท่านเฮ้ยอยู่ข้างบนนี้อยู่ข้างบนนี้ไม่ทันแล้วท่าน
ทางไหนอะทางไหน
ทางขวาท่าน
ตรงไปเหรอตรงไปเหรอ
อะไรเจอแล้วเด้
ผมเนี่ยไม่ใช่
อ้าวเอาเองกำดูอีกคน
ทางไหนอะ
เกตอยู่ไกลมากเลยอะ
เย้
เห็นแผนที่อะ
เย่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 
โกดไรเดอร์
ตรงนั้นแหละท่าน
จะทันไหมน่ะ เกตอยู่ไหนเนี่ยเปิดแผนที่โอ้โหไกลโคตรเลยโอ้โห
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เปิดแผนที่จอใหญ่เลยครับเห็น
ไหนอ่ะ
อยู่
ไม่ยังมองไม่เห็นอ๋อโอ้ใช่ใช่ท่านตรงมาเรื่อยๆแต่ตรงนั้นตรงมาเรื่อยๆ
ไม่น่าดู10 วิสุดท้ายนะคะ
นี่ ตรงมาเรื่อยท่านตรงมาเรื่อยๆ ไม่มีอะไรแล้วผมเคลียร์ให้หมดแล้วตรงนั้นน่ะ แค่เปิดประตูให้ทัน
3 2 1
ตัวแตกเลย
นะแล้วผม
โอเค ใจ
มาเลยเว้ย
ใจมาเลยใจไหล
เต้น เต้นเต้นเย่
ใจไหลเลย
มา ลุยท่าน
ดูชายตัวจริงต้องเข้าดัน
เนี่ยสี่มุมเลยเนี่ย
เอางั้นเลยท่าน
สี่หนุ่มสี่มุมนี่ไงไปเลยมุมแรก
ไปแล้วหนึ่งข้าง
โอ้โห
มีกับดักแน่นอนลาก่อนทุกท่าน ตายกันยัง
ยัง ผมไม่โดน
โอเคนั่นไงตีแล้วโอ้โหตรงนี้อีก
I am the fat
I am the fat
I am the กรดนะสิ
โอเคโอ้ยเสียงอะไร
โอ้โหสะดุ้งเฮือกระเบิด
ผีมันเยอะจังวะ
ปึ๊บ อะไรวะเนี่ยอ๋อเลเซอร์หายแล้วเดี๋ยว
ของหมู่บ้าน
ปึ๊บ
นี่เจ้าคือความหวังของหมู่บ้าน
โอ้โหเลเซอร์
ใช่
น้ำเมือกน้ำเมือกนี่น้ำเมือก
เลเซอร์ยับ ฮึบ
โยนรองเท้า
โอ้ยเลเซอร์มันรอบด้านเลยเนี่ย หาที่อื่นดีกว่า
วาย
วายอะไร
ไปประเทืองท่าน
เกือบตาย
ที่ตอนนี้ทุกคนยังรอดกันหมด
พี่เกตสวัสดี
กลุ่มนั้นเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเลยเนี่ย
โอ้โหนี่ก็
ออสตาร์
ออสตาร์ปารีส
เราต้องเอาชีวิตรอดจากดงผาดงอ้อยพวกนี้ได้
โอ้โหไปทางไหนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเครื่องอันนี้มันหายหมุนปุ๊บก็น่าจะรอดแล้วล่ะ
โอเค
Go Go Power Ranger
ทำไมเปิดมาเจอพี่กระดูกดักหน้าตลอดเลย
Go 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 อ้าวตายแล้วเหรอ
โดนพี่กระดูกดักหน้าอีกแล้วเนี่ย
โอเค ฮึบ เอ้ย
คุณครูผู้โชคร้าย
ฟางเส้นสุดท้าย
ท่านตายเหรอท่านครู
ตายแล้วตายแล้ว
สายฟ้าแบบ
โดนกระแสไฟฟ้า
สายฟ้าแบบหมุนสี่ด้านเลยนะ
ต้นตะวันบ่ายคล้อยลงมาพี่เกตพี่เกตละเจน โอ้ยโอ้ยซาวเพลงโคตรระทึก นึกว่าแนวคาร์บอย
รอชาร์จอยู่
จึ๊บ แปะนิ่งแวบ
เฮ้ย
เอ้าพี่เกตชนเฉย
เดินไปชนมันให้มันฆ่า
จึ๊บ
เวรกรรม
เหลือท่านแบงค์คนเดียว
อะไรนั่นโอ้ไม่ใช่เฮ้ยฟัก
ปีแบงค์
เหลือผมคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
กรรมเอ้ย
ทำไม
ทำอะไรกัน
ทำไมตัวละครท่านเปลี่ยนตลอดเวลาเลย
นั่นสิผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เปลี่ยนไม่ใช่เหรอ
ต้องสุ่มไงสุ่มพอดีไม่ได้ตั้งค่าไว้ต้องไปสุ่ม
เวรกรรมเอามานี่
แล้วก็ปรับเอาเอง
โอ้โอ้เดี๋ยวก็โอ้ยเวรกรรม
เอาถอยหลัง
นี่ไง
โอ้ยตกใจตัวข้าง
นี่ทีนะเขาเรียกว่าย่างสด
โอเคค่ะยังไงวันนี้พวกเราก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกด subscribe กด Like กดแชร์ทั้ง4ช่องด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบาย
ดีครับ